ชะลอวัยหุ่นสวยผิวใสห่างไกลโรคด้วยโพลิคซานอลสารสกัดจากไข่อ้อยและโอเมก้า3จากพืชด้วยงานวิจัยระดับนานาชาติกว่า60งานวิจัยยืนยันประสิทธิภาพและความปลอดภัยของโพลิคซานอลในเรื่องลดระดับคอเลสเตอรอลลดความดันเลือดภาวะเมตาบอลิกเช่นลดระดับน้ำตาลลดน้ำหนักเป็นต้น กระตุ้นการทำงานของยีนที่ช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันและชะลอวัยปลอดภัยเมื่อใช้ร่วมกับยาแอสไพรินหรือวาฟารินเสริมด้วยโอเมก้า3จากพืชได้แก่น้ำมันเมล็ดงาคีมอนน้ำมันเมล็ดแฟลกซ์และน้ำมันงาซึ่งเป็นแหล่งของโอเมก้า3สูงให้ประโยชน์ต่อสุขภาพ ต้านหนักเสพต้านอนุมูลอิสระลดความหนืดค้นของเลือดลดการเกิดลิ่มเลือดลดภาวะดื้อต่ออินซูลินลดระดับน้ำตาลชะลอวัยโดยชะลอการสั้นลงของเทโลเมียร์ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความชราและความเสื่อมถอยของร่างกายต้านโรคอ้วนลดภาวะไขมันพอกตับยับยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งหลายชนิดบรรเทาข้อเสื่อมชะลอความเสื่อมของเซลล์สมอง ช่วยให้หลับง่ายแก้ปัญหาความผิดปกติด้านจิตประสาทและอารมณ์ต้านภูมิแพ้บำรุงไตลดการสูญเสียมวลกระดูกผสานประสิทธิภาพจากวิตามินอ e ีและวิตามินดีช่วยต้านอนุมูลอิสระชะลอความเสื่อมช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันเพิ่มการดูดซึมและควบคุมสมดุลของแคลเซียมและฟอสฟอรัสในเลือดรวมถึงช่วยให้กระดูกแข็งแรง ดังนั้นโพลิโคนอลสารสก,กัดจากไข่้อ้อยผสนคุณนับประโยชน์ของโอเมก้า3จากพืชวิตามินอ e, ีและวิตามินดีจึงเป็นคำตอบของการชะลอวัยควบคุมน้ำหนักลดความเสี่ยงการเกิดโรคร้ายและช่วยให้สุขภาพดียิ่งขึ้นนั่นเองด้วยความปรารถนาดีจากลิฟริน